สวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องวุฒิ เขมราฐรถไถซิ่งนะครับ พามาเบิ่งรถดำครับมื้อนี้ ตัวนี้เป็น เค เอ็ม สองเจ็ด นะครับ
มือมาเอามาเอาเป็นโก้เดิน เอาเป็นโก้ เป็นโก้ของว่างเลยครับ
ไปเบิ่งเกียร์
แดง
บ่แม่นบ่ คือเกียร์ เอช โอ เลย โอ้ดำใหญ่
อย่าง หา
คือเกียร์ เอช โอ นี่ฮะ แม่นอยู่ว่าเกียร์ เอช โอ อยู่บ่
ฮะ
เกียร์
ว่าจ้างได้มาแล้วสีเลย
คือว่าเกียร์ เอช โอ บ่จัก
ยังไงแล้ว มือแรกเลย แรกมาเลยไปมาโอ้
สภาพแสนปลายๆนะครับ
ไปว่าว่าไปไปไปการลากมาเนี่ยว่าโอ้ยล่ะ กูที่ไหนล่ะโอ้ยเสียด้วย
แสนกว่า แสนเท่าไหร่แสนเจ็ด แสนเจ็ด ฮะ ว่ามันก็ต้องไปเก็บแน่แล้ว แต่ว่าถึงตัวนี้มันรอบซ่าเนาะ
ซาซารถซาได้
เครื่องเป็นยังไงเสีย
เรื่องดีแล้วมันก็เรียนแล้วกันในชีวิตนะ
บ่ไอบ่บ่อันนั้นตัวเนาะครับเดี๋ยวจังไรยังดึงเบิ่ง
บ่บ่ บ่ก็บ่ต้องไปแลนมึงคักแต่ว่าอยู่กับมันมันก็แลนอยู่เบิดปีแล้วบ่
บ่ พวกเขาเอาไมโครมาเถินน่ะ
แม่น มันบ่ได้ครับเองมันจ้างคนครับ
บ่
เงียบบ่ฮะ โอ้ย
เราดำแสนกว่าบาทนะครับ พื้นยังงามอยู่นะครับแต่ว่า <laughs> ผุนะครับ ต้องไปเก็บ พื้นที่แคบนะครับก็เลย ถ่ายลำบากในนิดนึง อ่ะ
ยกจะได้ ยกจะได้หรอ
เอาไปแลนดินนะครับถือว่า ขึ้นทุนไว้นะครับแสนกว่าบาท <laughs>
กูเคยอยู่เพื่อนเลย มือเดี๋ยวมันทำมาเทิร์นมันเขามาจอดไปให้กูนี่กูก็บ่ได้เฮ็ดกัน
สตาร์ทที่เดียวติดเลยนะครับที่ว่า เครื่องดีนะครับ เอามาลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่าจะได้ไปอยู่กับทีมงานต้นแดงบอนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้า อี พี หน้านะครับ